ห้าวิธีเพิ่มความสุขในวันที่จิตตก เคยไหมครับว่าบางวันเนี่ย เช่นวันฝนตกนะครับ หรือวันที่แบบนอนไม่พอเนี่ย ก็จะนำมาซึ่งอาการจิตตกนะครับ คิดลบนะครับ ก็แล้วจะมีวิธีการในเพื่อการเพิ่มความสุขยังไงนะครับ เพื่อการแก้อาการจิตตก วันนี้มาเล่าให้ฟังกันกับ ห้า วิธีเพิ่มสุขแก้จิตตกนะครับ ห้า วิธีเพิ่มความสุขแก้จิตตกแล้วกันนะครับแน่นอนนะครับว่าบางครั้งเนี่ยก็มีอาการจิตตก บางทีฝนตกนะครับ สิ่งแวดล้อม บางจังหวะทำให้รู้สึกเราจิตตกนะ หรือบางจังหวะคือการนอนรับหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ มีอาการป่วยอะไรต่างๆ ก็เลยทำให้อาการจิตตกตามไปด้วย เราจะมีวิธีการยังไงนะครับ ในการที่จะเพิ่มความสุข แก้ปัญหาอาการจิตตก ลดปัญหาการจิตตกได้นั่นเองครับ วันนี้นำมาเล่าให้ฟังทั้งหมด ห้า วิธีนะครับ เชื่อว่าน่าจะมีส่วนที่จะช่วยทำให้เรานั้นจิตดีขึ้นนั่นเองครับ ส่วนมากแล้วจิตตกมันเกิดจากกระบวนการคิดนั่นแหละนะ ที่ทำให้เราทุกข์ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบ การคิดถึงอดีตที่เลวร้าย การคิดถึงอนาคตกังวลต่ออนาคตนะครับ สิ่งแรกที่จะช่วยทำให้อาการจิตตกนั้นดีขึ้น ก็คือต้องดึงจิตมาอยู่ในปัจจุบันก่อนนะ ตอนนี้สภาวะปัจจุบันเรารู้สึกว่าเราจิตตก รู้สึกซึมเศร้านะครับ เราจะทำยังไง มันเกิดจากอะไรนะ บางคนเกิดจากการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอบางคนคิดเรื่องอดีตซ้ำๆ คิดกังวลอนาคตซ้ำๆนะครับ หรือเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ เราก็ต้องเท่าทันกระบวนการคิดของเรานะ แล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าจิตเรานั้นทำให้จิตตกมันเกิดจากเราไปคิดเปรียบเทียบกับคนอื่น พอดีเราไปดู Facebook นะ เราเห็นเพื่อนโชว์ โชว์ความสัมพันธ์ที่ดี โชว์ความร่ำรวย โชว์ความหล่อความสวย โชว์การศึกษา โชว์หน้าที่การงานอะไรต่างๆเมื่อเราเปรียบเทียบเราเราก็รู้สึกว่าเราด้อยค่า เราก็รู้สึกว่าจิตตกอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หรือบางวันเนี่ยแค่นอนไม่พอฝนตกก็จิตตกได้แล้วนะ เราก็ต้องจับให้ได้ว่าไอ้สภาวะจิตที่เราจิตตกเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะ ถ้าเกิดจากการเปรียบเทียบก็หยุดดูนะครับ แล้วดึงสติกลับมาอยู่ที่ตัว แต่ถ้าเกิดจากสิ่งแวดล้อมนะครับ เกิดจากกระบวนการคิดก็ต้องเท่าทันนะครับ ก็เปลี่ยนเรื่องคิด หยุดสติแล้วก็เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนประเด็นนะครับ ก็จะทำให้แก้การจิตตกได้เลยแหละ แล้วการที่เราสามารถเท่าทันความคิดได้ เราฝึกสมาธิได้เนี่ย ก็จะทำให้จิตเราเบิกบานนะครับ มีความสุขมากขึ้น เพราะว่าจิตเราไม่ไปโฟกัสในเรื่องที่ทำให้เราทุกข์นะครับ เช่นเรื่องในเราในอดีตที่มันผ่านไปแล้วหรือผ่านไปนานแล้ว เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดในอนาคต ซึ่งยังไม่ถึงเวลาเลย เอาเวลาไปเตรียมตัวดีกว่าที่จะมาวิตกกังวล ที่จะมาเครียด ที่จะมาจิตตกนะครับ หรือบางคนเนี่ยก็ คิดเปรียบเทียบนะอยู่ดีๆไม่ชอบไปเปรียบเทียบคนนู้นคนนี้แต่ละคนก็มีบุญมีกรรมแตกต่างกันนะสิ่งที่แสดงออกอาจจะเป็นแค่เพียงภาพก็ได้ก็จะมีความดูความสุขสบายทางด้านทรัพย์สมบัติแต่เขาอาจจะไม่สุขทางด้านความสัมพันธ์อะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มองนะครับแล้วก็วางนะเอาจิตมาอยู่ปัจจุบันดีที่สุดข้อแรกก็คือยาวเลยนะครับการสร้างสุขก็คือการเท่าทันความคิดที่นำไปสู่การจิตตกนั่นเองครับ ข้อสองครับ เมื่อมันมีอาการแล้วเนี่ยบางทีก็ปล่อยมันบ้างก็ได้นะให้เวลาอีกนิดนึงบอกว่าจะร้องไห้ห้านาทีนะครับปลดปล่อยนะให้ตัวเองได้ที่มันอึดอั้นก็ให้มันฟูมฟายร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับอันนี้คือปล่อยไปเลยปล่อยตัวเองได้แสดงความอ่อนแอแต่ไม่ได้ให้ใครเห็นนี่ก็ปล่อยไปให้เต็มที่สักห้านาทีสิบนาทีไม่เกินนี้เราบอกว่าทำเสร็จแล้วเราก็จะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเราจะแก้ปัญหานั้นแก้ปัญหานี้ได้ไม่ยากเราเก่งเราเชื่อในตัวเองว่าเราทำได้นะนี่คือวิธีแก้จิตตกง่ายๆนะครับข้อสามครับ ข้อสามนะครับ วิธีแก้จิตตกเนี่ยข้อสามก็คือการฝึก มองโลกมองหาสิ่งดีๆนะครับการมองหาสิ่งดีๆในทุกวันนั้นก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ต้องฝึกนะครับเพราะคนเราส่วนมากจะมองหาจุดเล็กๆนะครับแทนที่จะมองหาจุดดีๆเพราะฉะนั้นลองมองหาข้อดีๆที่เราเห็นมากกว่าข้อเสียที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันหลายคนชอบจับจุดจับ จับจุดเสียจับจุดไม่ดีจับจุดอ่อน ลองมองไปหาจับจุดดีๆของใครบางคนเช่นเดินไปเจอเพื่อนก็ลองมองว่าเขามีอะไรดีนะครับแล้วก็ชื่นชมเขาด้วยความสุขใจอย่างจริงใจนะครับแบบเนี้ยแค่นั้นเองนะฝึกมองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันว่าเราเจอสิ่งดีๆอะไรวันนี้เรากินอาหารอร่อยกินอะไรอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเราเจอเจออะไรนะครับเพราะนั่นเองก็ทำให้จิตตกดีขึ้นแล้วนะอันที่สี่ครับ วิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นผู้อาสาบริจาคเงินเข้าวัดนะครับก็จะเป็นวิธีแก้จิตตกวิธีหนึ่งเลย นะเราลองถ้าเราไม่ได้ใช้เงินในการบริจาคสร้างโรงพยาบาลบริจาคสร้างวัดนะครับบริจาคสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนหมู่มาก เราก็อาจจะต้องลองอาสานะไม่ใช้เงินก็ใช้แรงนะครับไปทำอาหารเลี้ยงคนผู้ยากไร้ไปแพ็คของนะครับอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราได้ช่วยคนอื่นนะบางครั้งเราก็ไปเห็นคนที่เขาลำบากเขาทุกข์กว่าเราเราก็อาจจะทำให้เรา รู้สึกดีขึ้นนะครับแล้วเราก็มีกำลังกายกำลังเงินในการที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างน้อยก็ดีกว่าเราอย่างแน่นอนเลยทีเดียว แล้วอาการความทุกข์ความจิตตกมันก็อาจจะหายไปในทันทีนั่นเองครับ ต่อมาครับข้อที่ห้าแหละนะครับข้อที่จะทำให้เพิ่มความสุขนะครับแก้อาการจิตตกนะ ข้อที่ห้านะครับ ข้อห้า ข้อสุดท้ายแล้วในการที่จะ ทำให้ เรามีความสุขแล้วก็ ไม่จิตตกนะ ข้อนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการคิดเลย หนึ่งก็คืออย่าไปคิดเรื่องอดีตที่มันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว มันแก้ไม่ได้ มันดีที่สุดสำหรับเรา การเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้เรามีวันนี้นะครับ แล้วก็ไม่กังวลวิตกกังวลอนาคต ไม่เปรียบเทียบ เอาเบสิกง่ายๆก่อนนะครับ มองหาสิ่งดีๆในตัวเราเอง มีความพึงพอใจในตัวเองนะครับ ก็จะมีความสุขแบบง่ายๆแล้วนะ แค่นี้เองว่าบางทีเนี่ย แค่กระบวนการคิดนั่นแหละ ที่นำไปสู่ความทุกข์ การจิตตกนั่นเอง ถ้าเรารู้วิธีแก้แล้วเนี่ย ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ กับ ห้า วิธี สร้างสุข ห้า วิธีเพิ่มความสุข แก้การจิตตกนั่นเองครับ